สวัสดีค่ะคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินห้องเรียนสร้างสุขระดับชั้นประถมวัย ดิฉัน นางสาวพรภวิษย์ใหญ่หลวง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองยางไคล พร้อมเข้ารับการประเมินแล้วค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านบรรยากาศ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามด้านดังนี้ค่ะ ด้านกายภาพ ด้านจิตวิทยา และทางสังคมค่ะ ด้านที่หนึ่ง บรรยากาศ บรรยากาศต้องสามารถสร้างบรรยากาศให้เด็กอยากรู้อยากเห็นค่ะ เพราะการที่เด็กอยากรู้อยากเห็นจะทำให้เด็กเกิดการใฝ่รู้และใฝ่เรียนตามมาค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการเรียนรู้นั้นมีความหมาย เด็กเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียนค่ะ การจัดตกแต่งหน้าห้องเรียนของเรา เริ่มจากประตูหน้าห้องเรียนของเราเลยนะคะ เรามีป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน และข้อตกลงของเรา ป้ายจัดตารางกิจกรรมประจำวัน และป้ายสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ครบทุกป้าย ตามข้อกำหนดของห้องเรียนครูปฐมวัยที่พึงควรจะต้องมีค่ะ นอกจากนี้การจัดห้องเรียนให้สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย น่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน ยังคงเป็นจุดสนใจให้กับเด็กๆ อยากมาโรงเรียนอีกด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถมองข้ามผ่านไปเลยนะคะ นั่นก็คือโต๊ะของคุณครูค่ะ โต๊ะของคุณครูกับนักเรียนจะต้องจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งทำให้เด็กๆทุกคน มีความสนใจในการเรียนและเรียนอย่างมีความสุขค่ะ ป้ายนิเทศตามหน่วยการเรียนรู้ ถือว่าเป็นหัวใจหลักของเด็กอนุบาลเลยนะคะ เพราะว่าเด็กอนุบาลไม่สามารถอ่านหนังสือได้ค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เด็กพอจะเข้าใจ นั่นก็คือการดูรูปภาพนั่นเองค่ะ วัสดุที่ครูได้ใช้จัดทำสื่อให้กับเด็กก็เช่นกันค่ะ ครูควรคำนึงถึงและนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับเด็กอยู่เสมอนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำค่ะ คุณครูได้จัดจุดดื่มน้ำไว้ให้กับเด็กทุกๆคนนะคะ โดยอยู่บริเวณหน้าห้องเรียน จะมีแก้วน้ำส่วนตัวของเด็ก ตอนที่เด็กจะมาดื่มน้ำ เด็กจะต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และยืนตามจุดที่คุณครูได้กำหนดไว้ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีค่ะ เด็กๆของเราถ้ามีความสนใจในเรื่องใด ก็จะขอร้องให้คุณครูเปิด YouTube ให้ดูค่ะ ซึ่งการเปิด YouTube นั้นเป็นแหล่งค้นคว้าสำหรับเด็กได้ดีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ห้องเรียนของเราทั้งสองห้องนะคะ ยังมีตู้ล็อกเกอร์ที่ใช้สำหรับเก็บของใช้เครื่องส่วนตัวของเด็ก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ด้านชั้นบนสุดของเรา เราใช้สำหรับเก็บของใช้อุปกรณ์ส่วนตัวของเด็กค่ะ และชั้นต่อมานะคะ เราใช้สำหรับเก็บที่นอนค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะ เราใช้สำหรับเก็บกระเป๋าของเด็กๆ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และหยิบจับในการใช้สอยค่ะ ด้านที่สอง ความเสมอภาค การรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล จะช่วยทำให้ครูผู้สอนสามารถคัดกรองและจำแนกกลุ่มเด็กตามสภาพจริงค่ะ ซึ่งส่งผลไปถึงการพัฒนาเด็กรายบุคคลตามสภาพปัญหาความเหลื่อมล้ำที่พบของเด็กแต่ละคนนั่นเองค่ะ โดยทางสายชั้นอนุบาลได้มีการจัดทำระเบียนข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล ที่ระบุถึงสภาพปัญหาความเหลื่อมล้ำที่พบของเด็กแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางสายชั้นอนุบาลได้มีการจัดหาทุนการศึกษาให้กับเด็กที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจค่ะ โดยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครูอย่างเท่าเทียมค่ะ ในเรื่องของความเสมอภาคในห้องเรียนนะคะ เด็กได้บอกเล่าถึงความรู้สึกและความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ และเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนในชั้นเรียนนะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยจะยอมรับและเข้าใจในความแตกต่างของเพื่อนร่วมห้อง และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ด้านที่สาม ด้านความปลอดภัยค่ะ ความปลอดภัยจะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะสำหรับเด็กและครู เป็นเซฟโซนที่ดีให้แก่กันและกัน ซึ่งจะนำไปสู่การกล้าคิดกล้าคุย และกล้าที่จะเรียนรู้ร่วมกันค่ะ เมื่อบรรยากาศในชั้นเรียนอบอุ่นแล้ว ความไว้วางใจในเรื่องต่างๆก็จะตามมาค่ะ รวมไปถึงการเล่าเรื่องส่วนตัวของเด็กให้ครูฟัง กล้าที่จะบอกหรือเล่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงการให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมกับเพื่อน และเห็นคุณค่าของกันและกัน ก็จะตามมาให้เห็นกันอีกต่อไปค่ะ ด้านที่สี่ ด้านโอกาส โอกาสต้องเป็นห้องเรียนแห่งโอกาส โดยครูรู้จักจุดเด่นหรือความสามารถของเด็กเป็นรายบุคคลค่ะ เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการต่อยอดได้อย่างถูกจุดค่ะ โดยครูจะจำแนกเด็กออกเป็นกลุ่มตามระดับสติปัญญาหรือความสามารถในการเรียนรู้ค่ะ เช่น กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง กลุ่มอ่อน และกลุ่มพิเศษค่ะ โดยระบุถึงรายละเอียดของเด็กแต่ละคนนะคะ เช่น ลักษณะเด่นของเด็กแต่ละคนเนี่ย มีลักษณะเป็นแบบไหน ลักษณะที่ควรพัฒนา แนวทางการพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคล เป็นต้นค่ะ ด้านที่ห้า ด้านคุณภาพเด็ก คุณภาพเด็ก เด็กในระดับชั้นการศึกษาประถมวัย มีพัฒนาการสมวัย ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ หลักสูตรประถมวัย ถือว่าเป็นหัวใจหลักของอนุบาลเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าหลักสูตรเป็นหัวใจของการจัดการเรียนการสอน และเป็นตัวกำหนดแนวทางของการจัดการเรียนการสอนค่ะ เพื่อให้ครูได้จัดการเรียนการสอนให้กับเด็ก และนำผลในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ ดังนั้นค่ะ ครูอนุบาลโรงเรียนบ้านหนองยางไคล จึงจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานี้ขึ้น เพื่อให้แผนการจัดประสบการณ์ สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน โดยควบคุมพัฒนาการของเด็กทั้งสี่ด้านค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ คุณครูได้ให้เด็กๆเรียนรู้คุณค่าทางอาหารผ่านเมนูสลัดห้าหมู่ค่ะ โดยให้เด็กๆเรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนในการปลูกค่ะ จนถึงขั้นตอนในการตัดและนำมาประกอบอาหารเพื่อสุขภาพของพวกเราค่ะ และกิจกรรมในหน่วยลำไยค่ะ คุณครูได้ให้เด็กๆช่วยกันทำน้ำลำไยค่ะ โดยในแต่ละขั้นตอน คุณครูจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆ และคอยแนะนำเด็กๆในการทำน้ำลำไยค่ะ เด็กๆทุกคนมีความสุขและสนุกที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ว่าด้วยเรื่องการวัดและประเมินผลค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดและประเมินผลสำหรับเด็ก ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับครูอนุบาลเลยค่ะ เครื่องมือในการประเมินพัฒนาการที่ครูอนุบาลทุกคนนิยมใช้กันนะคะ และได้ผลมากที่สุดสำหรับเด็ก นั่นก็คือการสังเกตนั่นเองค่ะ นอกจากคุณครูอนุบาลได้ทำการสังเกตกับเด็กแล้วนะคะ การจดบันทึกก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับครูอนุบาลเช่นกันค่ะ นอกจากนี้การประเมินพัฒนาการสำหรับเด็กก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ คุณครูอนุบาลควรจะทำการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้งอยู่เสมอค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปตัวอย่างของเด็กที่มีสุขภาพจิตที่ดี และมีความสุข ชื่นชมและแสดงออกทางด้านศิลปะดนตรี และการเคลื่อนไหวค่ะ
งได้ยังไงแล้วคงที่จะใส่ดอกอีมาด้วย เราซื้อแกงมากันเลย เราคงที่มากันเลย ก่อนลา กับฉัน เธอไม่มีหวัง เธอผ่อนคลาย วันนี้ จะไม่ว่ายังไง จะมาพบกัน
สำหรับการประเมินห้องเรียนสร้างสุข ภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของดิฉัน ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน และน้อมรับทุกคำติชมมาณโอกาสนี้ค่ะ